สพอ.ปะคำ บูรณาการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน และโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน วัด ประชารัฐ สร้างสุข เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ พื้นที่วัดหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ด ไร่ พืชที่ปลูกเป็นประเภท ไม้ผลและผัก เช่น มะพร้าว สะเดา พริก มะเขือ เป็นต้น เป็นการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารการปลูกพืชในพื้นที่สาธารณะเพื่อให้คนในชุมชนได้ร่วมกันดูแลและแบ่งปันกันภายในชุมชน โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการได้แก่ หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสา คณะครูนักเรียนโรงเรียนหนองน้ำขุ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองบัว ภาคีประชาชน ได้แก่เครือข่ายโคกหนองนาอำเภอปะคำ กรรมการพัฒนาสตรีอำเภอปะคำ ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และพี่น้องประชาชน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น แปดสิบสอง คน การดำเนินกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย